สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนลูกป่าอาวานาเบ้าหน้าสาว ผู้ติดตาม สุดลาวประตูชัยพี่น้องลาวประตูชัยได้เวลาออกอากาศแล้วพี่น้องสุดท้ายหมู่ ออกรุ่นหมู่เป็นน้องหลาหมู่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อ เช้านี้ได้สองหลุดอยู่พี่น้องนี่แค่เอหลุดไปลาว ประตูชัยก็ถือว่า สี่ได้สองนี่ก็ถือว่าเสมอตัวเนาะพี่น้องเนาะบ่ถ่วมมือมือเช้านี่ ถือว่าเดินธรรมดา ไปได้แต่ว่าหังบ่เก่ง ไปเสมอเลยอยู่ซื่อๆ ผู้เขามากลับมาอยู่เสมอตัวเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ ขาดประตูขาหยังกับบ่ได้ขันมานี่แค่อีก็เลยขาดทุนเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาไหมเอาไหมพี่น้องมื้ออื่นเช้าก็แก้มือให้เลยพี่น้องเด้อ มันบ่ทันหลุดดอกขึ้นมาอยู่เดี๋ยวก็ขึ้นมาจะเฝ้าถิ่มมันไปเด้อลาวประตูชัย เขามาเบิ่งมาเสียมาแชร์นำกันไปคือเก่านั่นล่ะพี่น้องอย่าถิ่มกันไป เบิ่งกันไปเบิ่งตรงไห้ตรงหน้าไปนำ เบิ่งเลขไปนำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งหัวขอเบิ่ง ตรงไห้ตรงหน้าก่อน คนหมดแล้วล่ะพี่น้อง ไป เป็นรุ่นรั้วแล้ว ฝ่าหมดฝนแล้ว มีแต่ ที่เขาที่ถอกขาวจันผ่านแล้วจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาบานนี้ไปเบิ่งลาวประตูชัยต่อเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องบ้านนี้ผู้ติดตาม สุดลาวประตูชัยสุขูสุคนพี่น้อง ได้สองหลุดอยู่พี่น้องแต่ถือว่าบ่เก่งเลยเนาะพี่น้องสองหลุดเนาะ เอาสองหลุดนี่บ่เก่งเอ้า พี่น้องก่อนสิไปเบิ่งวันที่ สิบเก้ากับเบิ่งของวันที่สิบแปดมื้อเสาร์ที่ผ่านมาก็เนาะพี่น้องเนาะอยู่จังไหนไปจังไหน ลาวประตูชัย วันที่สิบแปดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่วิ่งเด่นสามล่องศูนย์พี่น้องเขาสามละพี่น้องเขาลักลอยตัวหนึ่ง อยู่ลักลักหน่วยตัวหนึ่งได้ได้เก้าสามหลุด แล้วลอยขึ้นมากกับสามคือเก้าลักลอยก็ขึ้นขึ้นลักลอยสามขึ้นลัก หน่วยกับสามและเก้าสามหลุดพี่น้อง เราสันติภาพ เราสันติภาพ หลุดไปเลยพี่น้องหลุดไป แล้วก็มาประชาชนเล่า ประชาชนเล่าก็ หลุดไปอีกพี่น้อง มาเล่าเอกตาพี่น้อง คู่วิ่งเด่นสองล่องหาได้หาพี่น้องได้หาศูนย์ ได้ลูดหนึ่งเล่าเอกตาแล้วก็มา นี่แค่เอกก็หลุดไปพี่น้องอาบานนี้มาเบิ่งของวันที่ สิบเก้าเลยพี่น้องบ่บ่หลายอย่าห่างมื้ออื่นเช้าก็ขึ้นมาดอกเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นมาเสีย แตกหลุดดอกมื้อเช้าก็ขึ้นมา ใครอยู่เสมอได้อยู่เสมอโตได้อยู่ แต่ว่าผู้ใดเข้าไปนี่แค่อีกก็คือว่า ขาดทุนนะเนาะพี่น้องเนาะนี่แค่อีหลุดเด้ เราประตูชัยวันที่ สิบเก้าตุลาสองห้าหกแปดจับคู่ จับคู่เล่าประตูชัย เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสาม สามแปด วิ่ง สามแปด สามแปดวิ่ง สามแปดวิ่ง สามแปดกลม เก้าสามล่อง เก้าศูนย์ล่อง คู่วิ่ง เด่นแปดล่องสาม เล่าสันติภาพ สันติภาพ สันติภาพจับคู่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดหกสาม หกสามวิ่ง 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 คมหกสาม ล่องศูนย์เจ็ด คู่วิ่ง เด่นสามล่องหก ลาวเอกตา ลาวสันติภาพแล้วก็มาประชานะบัดนี้นะสันติภาพแล้วก็ประชาชนลาว ประชาชน ลาว ชาชนลาว จับคู่ จับคู่ หกเก้า แปดเก้า แปดเก้า เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดหกหนึ่ง วิ่ง เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดวิ่ง เก้าเจ็ดกลม เก้าแปดล่องไอ้แปดเก้าล่อง หกหนึ่งล่อง คู่วิ่ง เด่นเก้าล่องเจ็ด ลาวเอกตา ลาวเอก ตา เอาเริ่มใส่ช่อสร้างกะลั่นบ่เป็นหยังพี่น้องเอาไปเลย X ก็เป็น X คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง X ตา เห็นบ่เต็ม จับคู่ X ตาจับคู่ ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์ วิ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดวิ่ง กลมศูนย์เจ็ด ร่องหนึ่งศูนย์ ร่องศูนย์สี่ศูนย์ คู่วิ่ง เด่นศูนย์ร่องเจ็ด นิเคอิ นิเคอิ วี ไอ พี จับคู่ ห้าหก สามเก้า สามสี่ วิ่ง สามสี่ สามสี่ กลมสามสี่ ร่องสามเก้า ร่องห้าหก วิ่งเด่นสาม ร่องสี่ หกหก ศูนย์เก้า สองโทรมากกันเลยเด้อพี่น้องเด้อเบอร์นี้เด้อ ตั้งเขามาในไลน์กับเขาในกลุ่มกับเขาฟรีเลยพี่น้อง สี่ สามศูนย์ สามห้า สี่ห้า ไลน์ เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อไผเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกันมืออื่นเช้าพี่น้องกลับมาแล้ว อยากได้สองสิได้หกได้ห้าไปพุ่นละพี่น้อง มีแตกมีหยังไม่ได้สิบไปกับบ่จักแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มีแตกมีเจาะมีหลุดกับบ่จัก ลาวประตูชัยวันที่สิบเก้าตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับคู่เก้าศูนย์เก้าสามสามแปดวิ่งสามแปดกลมสามแปด ล่องเก้าศูนย์ล่องเก้าสามคู่วิ่งเล่นแปดล่องสาม เราสันติภาพศูนย์เจ็ดหกสาม วิ่งหกสามกลมหกสามล่องศูนย์เจ็ดคู่วิ่งเล่นสามล่องหก ประชาชนเล่า แปดเก้า เก้าเจ็ดหกหนึ่งวิ่งเก้าเจ็ดกลมเก้าเจ็ดล่องแปดเก้าล่องหกหนึ่ง คู่วิ่งเด่นเก้า ล่องเจ็ด ลาวเอกตา หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์ วิ่งสี่ศูนย์วิ่งศูนย์เจ็ดกลมศูนย์เจ็ดล่องหนึ่งศูนย์ล่องสี่ศูนย์ คู่วิ่งเด่นศูนย์ล่องเจ็ด นี่เคอีวีไอพี ห้าหกสามเก้าสามสี่วิ่งสามสี่กลมสามสี่ ล่องห้าหกล่องสามเก้าคู่วิ่งเด่นสามล่องสี่เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ ได้โชคได้ลาภสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ยมืออื่นเศร้ามีแตกพี่น้อง ให้โชคโชคมันมันกันสุขุสุขคนเฮงๆปังๆพี่น้อง เงินให้น้องท่องให้ไหลบ่เก็บบ่จนพี่น้องพอกันวันที่สิบ วันที่ยี่สิบละพี่น้องบาทนี่สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี